เอาละครับก็มีผมเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ผมนะในปี 2017 นะครับ แล้ววันนี้ผมสอนวิธีการแก้การเข้าเว็บหนัง หรือว่าเว็บวิดีโอต่างๆก็ตามที่มันขึ้นตัวแบบนี้นะครับ ที่เราไม่สามารถที่จะแก้ได้นะครับ คือขึ้นตัว Error loading media file could not be played นะครับไอตัวนี้ครับขึ้นมาเสร็จแล้วเราจะ refresh สักกี่รอบนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะกดวิดีโอได้นะครับ แล้วในวันนี้นะผมจะสอนอยู่ 2 วิธีครับที่จะแก้ปัญหานี้ได้นะครับ มาดูกันที่วิธีแรกนะครับ ก็คือวิธีที่ผมไป search หามา แล้วก็มีคนสอนกันเยอะมากก็คือวิธีนี้นะครับ ให้คุณลองทำตามดูนะครับ ให้คุณไปที่ตัว Wi-Fi หรือว่าตัวอินเทอร์เน็ตก็ตามนะครับ แล้วกดคลิก 2 ไปที่ Open Network and Sharing Center ครับ เสร็จแล้วเมื่อคุณเข้าสู่หน้านี้ให้คุณทำการหา Connection แล้วก็หาตัวเชื่อมต่อ Wi-Fi ของคุณหรือว่าอินเทอร์เน็ตของคุณตรงนี้ครับทำการกดไปเลย เสร็จแล้วคุณก็ไปหาคำว่า property นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการกดเข้าไปครับ เมื่อคุณกดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ อยากให้คุณเข้าไปหาคำว่า Internet Protocol Version 6 นะครับสำหรับใครที่กลัวว่าจะหาไม่เจอก็ไม่ต้องห่วงนะครับ หาเลข 6 ก็พอครับ เมื่อคุณเจอเลข 6 ในนั้นนะครับ จะมีอยู่ตัวเดียวก็ทำการติ๊กออกทำการกดโอเค เสร็จแล้วด้านบนจะเขียนว่า no network นะครับ แล้วก็ให้คุณไปกดคำว่า close ไปเลยครับ เสร็จแล้ววิธีนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ผมอยากให้คุณไปที่เว็บหนึ่งที่ไม่สามารถเปิดวิดีโอนี้ได้ แล้วลองกด refresh สักครั้งหนึ่งแล้วก็ลองกด play ดู แล้วก็น่าจะได้ครับสำหรับใครนะครับที่ทำไม่ได้อีกนะครับ แล้วก็ลองดูวิธีที่ 2 ผมดู เผื่อทำได้ครับ วิธีนี้คือวิธีที่ผมเจอเองนะครับ ผมทิ้งลิงก์ใต้คลิปนี้จะเป็น Adobe Flash Player ครับ ก็ตอนแรกที่คุณเข้าจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ก็อยากให้คุณไปหาคำยาวๆมากๆครับ เป็นสีฟ้าๆนี้ทำการกดเข้าไปครับ เมื่อคุณกดเสร็จนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วผมอยากให้คุณไปที่ System ตรงนี้นะครับทำการกดคลิก 2 แล้วไปอีกเว็บหนึ่งครับ เพื่อให้เราไปดูสเปคที่เขาเรียงไว้นะครับ ว่าคอมพิวเตอร์เรารับไหวไหมนะฮะ ถ้าสเปคเรารับไหวนะครับ ก็ให้ทำตามวิธีผมมาเลยครับ ให้คุณไปที่ด้านล่างนี้ครับ คุณจะเห็นว่ามี Windows 64 บิตอยู่ ก็ทำการกดด้านล่างนี้เลย เสร็จแล้วมันจะมีให้คุณเลือกตรงนี้ครับ ที่เขียนว่า Step 1 นะครับ ก็ทำการกดข้างๆนี้ เลือก Windows ที่คุณใช้ครับ ผมใช้ Windows 10 นะครับ ก็กด Windows 10 ไปเลย เสร็จแล้ว Step 2 ด้านล่างนี้ครับ ก็กดข้างๆนี้นะครับ เขาจะมีให้เลือกคุณ ทุยเขาจะให้คุณเลือกนะครับเบราว์เซอร์นะครับที่คุณใช้ ผมใช้ Chrome ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้เบราว์เซอร์อื่นหรือว่า Firefox ด้านล่างก็ตามใจนะครับ ผมใช้ Chrome ก็กดตรงนี้เลย เสร็จแล้วอย่าเพิ่งดาวน์โหลดนะครับ ให้คุณติ๊กออก 2 อันนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ทำการดาวน์โหลดครับ เมื่อคุณกดดาวน์โหลดเสร็จนะครับ มันจะให้คุณรอตรงนี้นะครับ ก็ทำการรอครับ ระหว่างที่รอนะครับผมก็จะบอกอะไรอย่างหนึ่งครับ คือวิธีนี้คือวิธีที่ผมฟลุกทำได้นะครับ ก็เลย เอามาสอนนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ทำการกด start download ตรงนี้ครับ แป๊บเดียวครับก็เรียบร้อยครับ กด open file นะฮะก็ ไม่ใช่ open file open folder นะครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเกะกะตานะฮะ ลบเสร็จแล้วนะฮะ โอเค มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้คุณกดเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็รอครับ เสร็จแล้วเมื่อมัน install เสร็จเรียบร้อยครับ ให้คุณไปที่เว็บของคุณที่เป็นแบบนี้นะครับ ก็ทำการกด refresh ดู แล้วกด play ดู แล้วก็น่าจะทำได้ครับ ถ้าทำไม่ได้อีกก็อย่าว่ากันนะครับ ผมก็รู้แค่นี้ครับที่ผมทำได้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปลองเช็ค รุ่นของผมนะ คือรุ่นของ Flash Player ของผมนะว่า รุ่นเท่าไหร่นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับ ผมแค่จะมาเช็คอย่างเดียวว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับของผม เสร็จแล้วก็มาดูที่ เช็คตรงนี้ครับ โอเค เสร็จแล้วมันจะเด้งเข้ามาเว็บนี้นะครับ ก็รุ่นของผมเป็นรุ่น 24.00 นะครับ ก็ มาดูที่ด้านล่างนี้ครับ ที่ Windows นะครับ ก็จะเขียนว่ารุ่น 24.00 จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็แค่นั้นครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือว่าเราได้อัปเดตเป็นรุ่นใหม่เรียบร้อย ก็น่าจะดูเว็บหนังได้นะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละครับที่ผมพอจะรู้นะที่ผมพอจะสอนได้นะครับ แล้วก็วิธีที่ 2 ถ้าไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะ <laughs> ย้ำ2ครั้งแล้วนะ ก็คือวิธีที่ 2 คือว่าผมเกิดฟลุกไปอยากอัปเดตตัว Adobe นะครับ Adobe ตัว Flash Player นะครับ อยู่ๆก็ สามารถเปิดดูเว็บหนังได้เฉยเลยนะครับ ผมก็เลยอยากมาสอนต่อนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ แล้วก็ถ้าใครทำได้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยว่าวิธีที่ 1 กับวิธีที่ 2 ที่ทำได้นะครับ ผมก็อยากรู้นะครับ <laughs> วันนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ